ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับแม่ติ๋มเชฟประจำบ้านอีกเช่นเคยนะคะ แม่ติ๋มจะพาทำอ่าซุป เอ้ย หมกหน่อไม้นะคะ หมกหน่อไม้เราไม่มีใบตองค่ะ แต่เราใช้หมกหม้อนะคะนี่นะคะ ค่ะ แม่ติ๋มก็ทำหน่อไม้ ทำเป็นเส้นๆแล้วนะคะ ค่ะ
ในหม้อนี่มีอะไรบ้างเนี่ยแม่
อันนี้มีนะคะ <coughs> นี่น้ำน้ำยะนางนะคะ น้ำยะนาง แล้วมีหน่อไม้ แล้วแม่ติ๋มกระทุบตะไคร้เป็นเป็นชิ้นๆเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ใส่พริกไป แล้วก็มีหมูสามชั้นนะคะ เนี่ย นี่นะคะ หมูแม่ติ๋มใส่ข้างล่างเนี่ยนะคะ ค่ะ ตอนนี้แม่ติ๋มจะเอาพริกนี่ใส่ไปนะคะ
มันคืออะไรบ้าง
อ่าพริกนี่มีก็กระเทียมแล้วก็หอมแดงแล้วก็ตะไคร้นะคะ แล้วก็พริกค่ะนะคะ แม่ติ๋มก็จะเอาใส่ไปนะคะ เอาแม่ติ๋มใส่กะปิไปนิดหนึ่งนะคะ นิดเดียวนะคะ ค่ะแล้วทิ้งนะ นะคะ ค่ะ อันนี้คือข้าวเบือนะคะ ข้าวเบือนะคะ ใส่ข้าวเบือด้วยนะ
ใส่ไปเลยไม่ต้องรอน้ำเดือดอะไร
ไม่ต้องรอแล้วค่ะ
อันนี้เคยทำมาก่อนไหมเนี่ย
ไม่เคยค่ะ อันนี้ครั้งแรกเลย
อืมทำไมถึงทำอ่ะ
ก็อยากทำก็ อยากอยากกินค่ะ
อ๋อ แล้วเอาสูตรมาจากไหนอะไร
สูตร สูตรของตัวเองเนี่ยค่ะ
มีสูตรไหม
คิดอยากทำ
คิดคิดว่ามันต้องทำอย่างนี้อะเหรอ
ค่ะ
อ๋อโอเค
ก็ไม่รู้ว่าสูตรสูตรที่เขาทำกันนะเขาทำแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้เนาะ แต่อันนี้สูตรของแม่ติ๋มนะคะ แต่ถ้าใครจะเอาไปทำตามก็ไม่เป็นไรนะคะ สูตรแม่ติ๋มไม่หวงนะคะ ค่ะ นะคะ ครั้งแรกที่เป็นของแม่ติ๋มทำนะคะเนี่ย
ครั้งแรกที่จะกินด้วยไหม
ครั้งแรกที่จะกินก็ไม่เคยกินด้วยต่างหาก
อ่าเดี๋ยวเราไปรอดูชมกันนะคะ
ค่ะ
ติดตามกันไปเรื่อยๆค่ะ
นะคะ เพราะแม่ติ๋มทำอะไรก็จะทำให้ดูอย่างนี้นะคะ แต่ว่า บางบางอย่างแม่ติ๋มก็ยังไม่เคยกินค่ะ เนี่ยอันนี้แม่ติ๋มยังไม่เคยเลย แล้วก็ไม่เคยทำเพิ่งจะทำเป็นครั้งแรกนะคะ ค่ะ ใส่ไปเลยนะ
ใส่ปลาร้าด้วยเหรอแม่
ใส่ปลาร้าด้วยค่ะนี่นะคะใส่ปลาร้าด้วยค่ะ อืม ใส่อุ้ย เห็นไหม มันจะอันนี้แล้ว คือ
เราต้องคอยคนมันไปเรื่อยๆใช่ป่ะแม่
คอยคนคือก็ เรากลัวมันจะติดก้นหม้อนะข้าวเบื่อเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะข้นได้ไหม
อ๋อ
มันจะติดก้นหม้อแล้วก็ต้องคนนะเนาะ เดี๋ยวไฟอ่อนหน่อย
ไฟอย่าแรงมากนะ
อืมเพราะเดี๋ยวมันจะติดก้นหม้อนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะชิมนะเดี๋ยวให้เขาสุกก่อนเนาะเราก็จะชิมว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ จะ
เริ่มเดือดแล้วค่ะเริ่มเดือดแล้ว
เดี๋ยวชูรสนี้นะคะ เผ็ดค่ะ ใส่น้ำปลาหน่อย
มาแม่
เยี่ยมค่ะ
อ๋อ โอเค
ก็อร่อยแล้วนะคะค่ะ
แล้วมีอะไรอีกเปล่าเนี่ยใส่อะไรเพิ่มไหม
อ๋อ ใส่จะใส่อันนี้ค่ะอันนี้ใบแมงลักนะคะและนี่ต้นหอมนะคะ ค่ะ
ค่ะ
ใส่ลงไปเลยนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
ชื่ออะไรนะ
หมกหน่อไม้หมกหม้อค่ะ
อ่าพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ
ค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ ทุกคนมากินด้วยกันนะคะ
ไปเจอกันที่โต๊ะอาหารเลยค่ะ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะทุกคนหมกหน่อไม้ของแม่ติ๋มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเชิญชวนทุกคนมากินด้วยกันนะคะอันนี้แม่ติ๋มเพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะคะเนี่ยเรียบร้อยค่ะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะทุกคนมากินกับแม่ติ๋มนะคะแล้วก็ มีหมูสามชั้นทอดด้วยนะคะหมูสามชั้นทอดเค็มนะคะ
ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าคู่กันดีนะคะเนี่ยค่ะกินเข้ากันอร่อยอร่อยนะคะค่ะเดี๋ยวแม่ติ๋มจะกินก่อนนะคะลองกินให้ดูก่อนเนาะ ครั้งแรกนะคะแล้วก็กินครั้งแรกทำครั้งแรกค่ะเนี่ย ร้อนควันโกเลยค่ะเนี่ย ร้อนมากๆค่ะค่ะ โอ้ยท่าทางจะอร่อยนะนี่ มันจะร้อนนั่นเองเนาะ นี่นะคะ อร่อยค่ะ อร่อยอร่อยอร่อยจริงๆหมูสามชั้นนะคะ หมูชั้นทอดค่ะ
ก็ให้เพื่อนๆลองเอาสูตรนี้ไปทำตามกันดูนะคะ ดูแล้วไม่ยากเลยค่ะ
ไม่ยากเลยค่ะไม่ยากไม่ยากค่ะ ตามสูตรนี้แต่ว่า ใครจะเอารสแบบไหนก็ไปปรุงเอาเองได้นะคะแต่ใส่แบบเดียวกันเลยค่ะ
คือใครชอบเผ็ดกว่านี้ก็ใส่พริกเพิ่มนะคะ ชอบปลาร้าให้มันนัวกว่านี้ก็ใส่ปลาร้าเพิ่มค่ะ
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวใส่คำกัน นี่ค่ะ อืม
ข้าวติดปาก
แม่ติ๋มอร่อยถังทองอิจฉา ถังทองมาจ้องมองแม่
ถังทองกินข้าวแล้วนะคะ ถังทอง
อืม ค่ะ ทุกคนคะชอบคลิปนี้นะคะแม่ติ๋มฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้แม่ติ๋มด้วยนะคะกดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจและเข้าติดตามแม่ติ๋มนะคะขอบคุณค่ะ แม่ติ๋มขอตัวกินก่อนนะคะค่ะบ๊ายบายค่ะ ถังทอง